สวัสดีครับช่องรถไถบ้านๆครับวันนี้มีรถไถมานำเสนอครับเป็นคูโบต้า แอล สองหกศูนย์ศูนย์ ยี่สิบหกแรงสี่สูบ ก็สภาพเดิมๆนะครับรถไล่ขายถูกครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท สามหมื่นหกพันห้าร้อย ครับเครื่อง อ่าสี่สูบนะครับสวยนะ เครื่องดี นะครับสีก็เดิมๆนะครับมาไงไปอย่างนั้นครับ พวงมาลัยแน่นครับคันนี้ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่มีหลุดแน่นอน นะไม่มีกระตุกนะครับวิ่งได้สบายยางหลังสวยครับ ท้ายไม่หอน อ่าลองวิ่งดูแล้วนะครับท้ายไม่หอน ท้ายก็สวยครับท้ายแห้งสะอาดนะครับ ประมาณนี้ไม่มีน้ำมันหยดติ๊กติ๊กติ๊กไม่มี นะครับ มามาด้านนี้นะครับ เราจะถ่ายย้อนแสงหน่อย นี่ครับ เครื่องดี นะเกียร์ไม่มีหลุด นี่เราก็เพิ่งล้างเสร็จนะครับเพิ่งทำความสะอาดเสร็จ นี่ลองวิ่งกันดู วิ่งดีครับคันนี้สตาร์ทง่ายด้วยนะเป็นเครื่องสี่สูบ สามหมื่นหกพันห้าร้อย ครับได้สภาพแบบนี้นะครับ ก็คือพร้อมใช้เลยสำหรับคนที่อยากจะเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ หรือถ้าใครอยากสวยครับไม่ยากครับทำสีไฟหน้าติดด้วยครับคันนี้ นะ อันนี้ก็คือได้เดิม อ่าปลดเกียร์ว่างก่อนเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนะครับก็บิดกุญแจด้านซ้ายนะครับเป็นการเผาหัว นะครับบิดไป แล้วก็สตาร์ท อ่าลืมเหยียบคันเร่งนะครับ เนี่ยเมื่อกี้ลืมเหยียบคันเร่งนะครับ เพราะว่าเวลาดับเขาดึงยกตรงนี้ขึ้นนะอันนี้เปิดไฟหน้านะครับ เปิดไฟหน้าไว้ นี่ไฟหน้าติดสว่างสองดวง นะครับ ดูเครื่องกัน น้ำวนดีนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้ยังไม่ได้เร่งเครื่องนะครับเพราะว่าถ่ายคนเดียว ไอหน่อยครับ ดูเครื่องหน่อยว่าไอไหม นี่ครับเครื่องไม่มีไอนะครับ นี่ครับไม่มีไอเลย นะเครื่องดี เครื่องดีครับเครื่องไม่มีไอ นี่ก็เหมาะสำหรับคนเอาไปใช้งานนะครับ นี่ อันนี้ท้ายยกขึ้นนะเดี๋ยวเอาลงให้ดู อ่าช่างภาพ เดี๋ยวผมจะขึ้นนะครับแล้วก็ยกฐานขึ้นลงให้ดูนะครับ อ่ากล้องหน่อย ก็เครื่องลงดีนะครับ ไม่มีจุดรอบเครื่อง เดี๋ยวเข้าสนิมทำให้ดู PTO ก็ทำงานปกตินะครับเดี๋ยวดูอัตราการเร่งกัน การเร่งดีครับ เครื่องยนต์เดินเบาเรียบ เดี๋ยวขับให้ดู ก็เครื่องดีนะครับ เกียร์ดีเบรกดีอันนี้ อ่า นี่ก็สภาพเดิมๆอัตราการเร่งดีครับ เกียร์ดี นะเกียร์ใช้งานได้ไม่มีหลุด เมื่อกี้วิ่งก็ไม่มีหลุด ท้ายไม่หอน อ่า เครื่องไม่ไอนะครับเป็นเครื่องสี่สูบยี่สิบหกแรง อ่า เลี้ยวขวาซ้ายเลี้ยวขวานะครับ สลักแน่นนะ ลูกหมากแน่นแน่นนะ พวกนี้ในมือเปื้อนเลยนะครับ โดนยาง อ่ะ นี่ ลูกหมากแน่นๆนะครับ เหมือนเขาจะเปลี่ยนมาใหม่ โอ้โห ค่อนข้างดีเลยนี่ แน่นตับ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อยครับ สามหมื่นหกพันห้าร้อยบาท อ่า ก็มาดูรถแล้วก็ทดลองขับได้ที่ตำบลนายาว อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี มีบริการจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยนะครับ อยากได้รถไถนะครับ อันนี้ก็คือ เดิมๆนะครับ ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรนะครับ ก็เป็นเดิมทุกอย่าง นะ ก็ สามหมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ เอาไป สูบน้ำไถไร่นะครับ นี่ไถด่าไถแปรอย่างเงี้ยก็ทำได้หมด นะครับ ใช้งานได้ ก็วันนี้นะครับ อ่า เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง อีกครั้งนะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด แปด เจ็ด หก เจ็ด หก สี่ ศูนย์ หนึ่ง มาดูรถแล้วก็ทดลองขับนะครับ ได้ที่ตำบลนายาว อำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี อ่า วันนี้ผมขอจับจบรีวิวนะครับ คูโบต้า แอล สองหกศูนย์ศูนย์ ยี่สิบหก แรง สี่ สูบ ไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ